曖昧な言葉なんかじゃ何一つ叶わない。わかってるわかってるんだ。縦横無尽にどこまでも羽ばたけたらないつの日も夢見てた。
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจนก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึงนะครับ รอจนตัวออกมาในระดับหนึ่งแล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงดองตัวดองตั๋วใช่ไหมครับ ก็ทำ tier list มาให้ได้ชมกันนะว่าเป็นผมเนี่ยมีความเห็นยังไงกับตัวละครต่างๆ แล้ว tier list ในมุมผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ผมจะพูดถึง พี วี พี และ พี วี อี ทั้งสองอย่างเลยรวบไปเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ tier list แยกนะว่า อ่า พี วี อี เท่านี้ พี วี เอ่อ พี วี พี อันนี้ผมจะยำรวมเลยว่าเกรดที่ตัดเนี่ยจะตัดเป็นทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี เลยก็แล้วกันนะครับ อ่า โดย เอ่อ พี วี พี ทุกคนรู้จักผมอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า เอ่อ อ่ะแล้วโดนอะไรครับเนี่ย โอ้โห โดนไกลหงิดตีสดๆร้อนๆเลยนะครับ กำลังใจนี่พอดี กำลังจะทำคลิป <laughs> ก็ผมละ พี วี พี อยู่ในระดับที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเล่นอยู่ในระดับ Hall of Fame อยู่แล้วนะครับ ระดับ Hall of Fame เนี่ยคือแชมป์ซีซั่นเลยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าอันดับ หนึ่ง สอง สาม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ลีกรอง ลีกเริ่มต้นนะ หรือว่าลีกสูงนะครับ มันคือ หนึ่ง สอง สาม ของเกมเกมนี้เลยนะครับ ผมอยู่ Hall of Fame นะทุกคน เพราะฉะนั้นผมจะสามารถจัด tier list ให้ทุกคนได้อย่างชื่นใจแน่นอนนะครับ แล้วก็เพิ่งจะโดนกายหงิดตีไปเมื่อกี้นะ เยี่ยมจริงๆ <laughs> ส่วน เอ่อ ระดับของ พี วี อี เนี่ย ผมก็ผ่านหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัน เอ่อ ดันต่างๆ หอกิตติยศ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับ ตบผ่านไปหมดแล้ว แล้วก็ เอ่อ หงลวงตาก็ครบร้อยชั้นตันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดันก็เปิดหมดแล้ว เราจะมาดู tier list กันซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรียกว่ามานะครับ เอาแบบรวมๆเลยนะครับ โดย tier list จะแบ่งเป็น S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  A B C D ก็ขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความเห็นของผมจากที่เล่นเกมนี้มาตลอดเดือนกว่าเนี่ย แล้วก็ตั้งใจเล่นให้อยู่ในระดับ top ตลอด เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครเห็นต่าง ทุกคนสามารถเห็นต่างได้ครับ เม้นบอกผมได้เลยนะ ผมจะได้แบบว่า เอ้ย เออ ไปรับฟังความเห็นทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ มาเรียงมาเลยที่เขาจัดมาให้เนี่ย อันนี้คืออันไหนที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย ผมจะยังไม่จัดก็แล้วกันนะครับ แจ็คเก้นะครับ แน่นอนว่าต้อง เอส เอส หลอกเล่นนะครับ ก็อันนี้คือเราไปล้อเลียนเขากันนะครับ ใช้งานจริงมันก็ เรียกว่าพอจะเป็นแท้งได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะอ่าแต่ใน พี วี พี เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ พี วี อี อาจจะพอใช้ได้ แต่ก็เดี๋ยวฟังกันก่อนนะครับ C เนี่ยมันก็ต้องปั้นอีก แล้วพอปั้นเนี่ยมันก็เปลือง แล้วมันก็ใช้ได้ไม่นาน ผมเลยให้ C บางคนพี่ต้องให้สัก B สัก A ดิผมใช้จริงใช้ได้ ใช่ครับ ใช้ได้ แต่ว่าใช้ได้นานหรือเปล่า เปลืองหรือเปล่า คุ้มหรือเปล่า ผมให้ C ครับ อ่ะ ลักก็อันนี้เป็นตัวไม่ เอ เอส อาร์ เนี่ย ผมก็ยังไม่อยากจะเอามาใส่มั่วซั่วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ ลักอันนี้ไม่ไม่เอามาใส่แล้วกัน เอาโลตัสก่อน โลตัสต้องให้ เอส เอส นะครับ เพราะว่า พี วี พี ปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนใช้อยู่แล้วก็ พี วี อี ผมก็ใช้ตลอดไอ้ดันหอคอยร้อยชั้น หอคอยลึกลับเนี่ยผมใช้โลตัสแทบจะตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ให้ เอส เอส ไม่ได้ครับ ใช้ตลอดนะครับ ใช้ทีมรับก็ได้ทีมรุกก็ได้ ส่วนเลโอโปรเนี่ย ไม่ปั้นนะครับ ใช้ พี วี อี พี วี อี มันทดแทนมีตัวแทนดีกว่าหมดนะ ไม่ปั้น D เนี่ยก็ ไม่รู้จะใช้จะให้ใครคงขอตัดแค่ C แลนสงสารตัวละครนะครับ มาร์ทมากับโลตัสผมให้ เอส เอส เช่นกันเหตุผลเดียวกับโลตัสเลยนะครับเหตุผลเดียวโลตัสเลย ไม่ให้ เอส เอส ไม่ได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลส่วนตัวผมนะครับ ลาตัวต่อไปก็คือพวกแมกนาเนี่ยให้ B นะครับ เพราะว่ามันเอาไปใช้ผ่านให้ A แล้วกัน เอาไปใช้ผ่านแบบว่า บางดันได้ด้วยนะครับ แล้วก็เออนะพวกนี้ก็ไปอยู่ C ให้หมด มิโมซาร่างธรรมดาก็ เอามาทดแทนมิโมซาร่างชุดนักเรียนได้ก็ให้ A แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าร่างชุดนักเรียนเนี่ย จะให้ เอส เอส เลยก็มันก็มีตัวแก้ทางอยู่ แต่มันไม่มีฮิวดีกว่านี้แล้วนะครับ ผมใช้บ่อยมากๆ ผมเนี่ยอยากให้ เอส เอส ที่สุดเลยนะครับ แต่ให้ S แล้วกัน เพราะว่า ความโหดความดิบ บางที ให้ S ก็แล้วกันนะครับ เพราะของต้องมีเนี่ยมันคือมาร์โลตัสนะครับ อ่า ตัวอื่นก็ให้เป็นทางนี้ไปนะครับ ไม่มีใครใช้เลยอ่ะเอาไว้นี่แล้วกัน นะโนเอลยังพอให้ B เพราะว่าโนเอลตัวล่างอันนี้มันยังพอเล่นได้นะครับ ร่าง เอส อาร์ พอเล่นได้ พอพอเล่นได้นะครับ เล่นในบาง deck นะครับสำหรับทางฝั่งของหัวหน้าหน่วย ลาเดสไม่อะไรมันไม่ได้นอกจาก เอส เอส เท่านั้นนะครับ ใช้ร่างโล่ใน พี วี อี ใช้เล่น พี วี พี ใช้โอ้โห ใช้ตลอดเวลาครับสำหรับลาเดส ให้ เอส เอส เลย ให้แบบไม่ต้องสืบ ผมเพิ่งทำคลิปปั้นตัวไปคลิปก่อนไปดูค่ะอธิบายได้นะครับ skill ของเขามีประโยชน์หมด มียั่ว มีโล่ มีเพิ่มป้องกัน มีพิษใส่ โอ้ ความสามารถยอดเยี่ยมจริงๆ แถมมีความสามารถติดตัวถ้าโดนอัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยั่วเขาอีก โอ้โกงเหลือเกินนะครับ ตัวอื่นๆก็ให้นี่ไปนี่น้องผู้กันผมให้เอ่อ พี วี พี ไม่ค่อยนิยมแต่ พี วี อี เนี่ย เจ๋งจัดนะครับ ผมให้ A นะครับ ให้ A ใช้ความความใช้บ่อยถ้าถ้าให้ A ก็ ถ้าระดับน้องผู้กันอยู่ A ก็ตัวอื่นก็ไป B แล้วกันนะครับ tier มันเยอะนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันไอ้นี่ ผมไม่ได้แบ่ง tier เล็กๆ ผมแบ่งหลายข้อนะครับ อันอื่นก็ไม่ถ้าไม่ใช้เลยเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้องแซลลี่ให้ A ครับ เพราะว่ามีใช้ พี วี พี ได้และที่สำคัญเนี่ย สามารถที่จะใช้ พี วี อี ได้เป็นอย่างดีนะครับ boost ให้ไรอาฟันแรง boost ให้เราตีบอสเลตผมให้ A นะครับสำหรับแซลลี่ แล้วก็ตัวที่ไม่ใช้ก็ไว้นี่ซะนะครับ แอสตานะก็ให้สักเอ่อ B แล้วกันเพราะมันก็เอาไปใช้ช่วงต้นเกมได้ดีนะครับ วอลทอสผมให้ S นะครับวอลทอสนี่เยี่ยมมากนะ boost speed จะเล่น พี วี อี พี วี พี ให้ S ได้แน่นอนนะครับ มีประโยชน์ใช้ deck speed boost speed อยู่คนเดียวอยู่กับฟินลันเยี่ยมหมดเลยนะครับ เวนเจียนผมให้ เอส เอส เลย อ่า ปั้นแล้วใช้บ่อยใช้ชอบจริงนะครับ เอาไว้แก้ทาง พี วี พี คนที่แบบว่าเล่น deck speed เจอเวนเจียนเข้าไปร้องผวาแน่นอนนะ เพราะว่าฟินลันวาทอสเนี่ยโผล่มาด้วยกันเนี่ยเห็นหน้าเวนเจียนก็ท้อแล้วนะครับ ถ้าเซตดีๆ ulti สะท้อนไม่เท่าไหร่ พาเพื่อนอึดทั้งทีมอีก โอ้โห ดีมากๆ boost ตัวและมาตีได้อีก skill หนึ่งก็ป่วนมีประโยชน์ตีไปมีสิทธิ์ติดต้นไม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ เอส เอส ครับ ยามิแดง ยามิแดงให้ A เพราะว่าไปลง พี วี อี เนี่ยเร็วจัดๆปื๊ดปาดตอนแรกก็ให้คะแนนสูงอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้จะต้องจัดการลิชไลอาร์แล้วก็ถ้าสมัยจัดการลิชไลอาร์นี่ให้ S ได้ แต่ตอนนี้หมด meta ลิชไลอาร์แล้วนะครับ เช่นเดียวกันครับ ยามิฟ้าเนี่ย ผมยังให้ S อยู่ เพราะว่า พี วี พี เนี่ยแอบเอาไปตีทลายโล่โนเอลได้ ถ้าใครไม่รู้นะ ภาษาเนี่ย ยามิจะทลายโล่โนเอลได้นะครับ ส่วน พี วี อี ก็ใช้อยู่ ผมเพิ่งทำคลิป ผ่านดันแดงภายในไม่เกิน ห้าสิบ วิให้ดู ก็ไปไปดูกันได้ ยามิฟ้าก็เป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับ อ่า yuno ก็เหมือนกันกับอัสตาแก๊งนี้ครับ ใช้ผ่านเนื้อเรื่องอย่างเดียว นี่ไม่ใช้ นะ ฟาน่าผมให้ A นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเผาไหม้ที่ผมชอบที่สุดในตอนนี้ก่อนที่จะมีเอ่อซีซั่นต่อไปมา ฟาน่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเผาไหม้ผ่านเอ่อเอ่อหอหอคอยต่างๆได้ แล้วก็ไปเผาอะไรที่มันต้องใช้เผาไหม้เนี่ย ฟาน่าเนี่ยมี skill เผาไหม้ถึงสองอัน แล้วก็ ใช้ง่ายมากๆนะครับ ฟินลัน ฟินลันนี่ให้ S นะครับ เป็น เอส อาร์ แต่ผมให้ S เพราะว่า ฟินลันเนี่ยอยู่กับวอลทอสก็โหด อยู่กับชาร์ลอตก็ดิบ เพราะว่าเล่น deck ไหลได้ เขาเรียก deck ไหล ชาร์ลอตตีตาฟินลัน boost ปุ๊บปั๊บไม่โดนสวน วอลทอสยังโดนสวน แต่ถ้าอยู่กับวันทอสก็เร็วที่สุดในเกมอีก เพราะฉะนั้นให้ S แน่นอนสำหรับฟินลันนะเยี่ยมจริงๆนะครับ โกสธรรมดาก็อ่าไป B นะครับใช้ผ่านในเรื่องชาร์ลอต ชาร์ลอตบางคนอาจจะให้ A ใช่ไหม ผมให้ S เลยนี่ ชาลอตเนี่ยตีตาไม่พอถ้ามีการ์ดของเขาลดเกราะคู่ต่อสู้ พี วี อี ก็ทำให้ผมผ่านง่าย พี วี พี ก็แอบลักไก่เล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้ S ไม่ต้องสงสัยเลย skill สอง skill เดียวนะครับ Lich Lich ตอนแรกเป็น S แต่ตอนนี้เนี่ยผมให้เหลือ A เพราะว่ามันโหมันเล่นค่อนข้างยากแล้วนะครับ ใช้ พี วี อี บ้างแต่ว่า พี วี พี เนี่ยก็แทบไม่เห็นแล้วนะครับ ใช้ยากจริงๆนะตอนนี้ ส่วนคุณคุณลิลลี่ก็ลงไปนี่ ตัวไม่ค่อยใช้นะครับ ตัวไม่ค่อยใช้ลงไปนี่ ไลอาเนี่ยมันอยู่ระหว่าง A กับ S สำหรับ พี วี อี เนี่ยไลอาเนี่ยใช้บ่อย ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่แยก พี วี พี พี วี อี ผมจะเลือกให้ทีเดียวเนี่ย ผมอยากจะให้มี A บวกซะเหลือเกินนะครับไลอาเนี่ยถ้าเป็น A บวกเนี่ยผมให้อยู่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าตีบอสเนี่ยสำคัญมากเป็นหัวหอกสำคัญเลยในการจะผ่านบอสเลือดเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นบอสกิลไม่ว่าจะเป็นบอสต่างๆของเอ่อชั้นร้อยชั้นน่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถให้ S ได้นะไลอาแต่ว่ามันใช้แค่นั้นเนี่ย พี วี พี มันไม่ได้ใช้แล้ว ผมให้ไปอยู่เป็นเพื่อนลิดแกล้งลิดเหงาก็แล้วกันนะครับ แต่ถามว่าผมให้อะไรผมอยากให้ S ครับ แต่ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ อ่ะโซผมให้ A ได้เพราะว่ามันช่วยทดแทนมาร์ทในช่วงต้นได้นะครับ แต่ว่าภายหลังเนี่ยตัวมันมาเยอะใช่ไหม แทงก็เริ่มมาเยอะก็เอาไปอยู่ B แล้วกันนะครับ อ่าโอเค คุณครูนี่อยู่ C พอใช้ได้ไปใช้เผาแทนเอ่ออยู่อยู่นี่เลยอยู่ B เลย ใช้เผาแทนตัวบางตัวได้นะครับ นี่เอ่อวาเนซ่าอยู่นี่ได้ ส่วนเอ่อโอ้โห นี่ก็เหมือนกันครับ เวตโต้ก็ให้ B แล้วกันใช้ดันพลังได้ แอสตาให้ A แอสตาชุดนักเรียนให้ A เพราะว่าสามารถเล่น deck ไหลกับชาร์ลอตได้ แต่ก็คือต้องเป็นคนที่มี ห้า ดาว เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่าหายากนิดนึง เพราะฉะนั้นก็คงให้ S ไม่ได้ไป A แล้วกัน มันจะต่างกับยามิแดงครับ ตรงที่ว่าถ้าหากว่าคุณมี ห้า ดาวผมให้เลื่อนไป S ได้ แต่ว่าถ้าเผื่อไม่ไม่ ห้า ดาวเนี่ยหรือ A พอ เพราะว่ามันจะเร็วแล้วมันก็จะต้านสถานะนะครับ คุณก็จะสามารถสับแล้วสับแล้วสับต่อสับแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตายสับอีกที แล้วพอตายปุ๊บ skill ตีตาชาลอตติด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโกงนะครับ ถ้ามันมีปั้นกันดีๆ โนเอลชุดว่ายน้ำไม่ต้องพูดอะไรมาก ใช้ทุกงานทุกคอนเทนต์ ความสามารถรอบด้านจะโล่จะเคาน์เตอร์จะสะท้อนจะตีจะตีเป็นหมู่ สะท้อนเป็นหมู่ ulti ก็แรงเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้ตัวเองอีก ไม่ต้องสงสัยเอา S ไปเลย สองตัวนะครับ yuno ตัวนี้ยังไม่เข้ายังไม่พูด โกดโกดผมให้ A นะครับใช้ พี วี พี ได้บ้างปะปลายแต่ พี วี อี อย่างเจ๋งนะครับ boost เสร็จมีติดไอ buff เด้งให้เพื่อนในทีม random มาเรื่อยๆ ยิ่งนานยิ่งโหดยิ่งนานยิ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นโกดก็เอา A ไปนะครับ ไอ้แก่ให้ A นะครับ พี่แก่เราเนี่ย boost ตีบอสม้วนเดียวจบสำหรับสายตีบอส พี วี อี นะครับ ต้องจัดให้แกอยู่ A แน่นอนครับ charmy ชุดว่ายน้ำ มิโมซ่าอยู่ S charmy ก็อยู่ S มิโมซ่าอยู่ A S S ผมก็ให้อยู่ S S โคตรเก่งทั้งคู่ครับ ทั้งมิโมซ่าทั้ง charmy charmy จะบุกดีกว่า เพราะเพิ่มพลังเกมรับทำให้คนที่เป็นฝ่าย เอ่อ เพิ่มพลังทำให้เป็นฝ่ายบุกเนี่ย คนที่เป็นฝ่ายรับตีมาเป็น bot เนี่ย ไม่รู้จะล็อกยังไงนะ เพราะว่า charmy เพิ่มเกาะแล้วฮิวเป็นวินาทีครับ เด้ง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 นะครับ ส่วน astra ใบนี้ก็ให้ให้เปลืองที่จะปั้นเพราะผมให้ B ไปอยู่กับเวโต้แล้วกันนะครับ อืม เวซ่าตัวใหม่ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้า ตัวยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ charmy ตัว เอส เอส อาร์ ใช่ไหมผมไอตัว เอส อาร์ ผมให้ A นะ มันก็พอใช้ได้ได้ในช่วงแรกมาจนต้องนานนะครับ จะให้น้องต่ำกว่า A ก็กระไรอยู่ถูกไหมเออนะ yuno ตัวใหม่ยังไม่มาเฟโกเลออนตัวนี้ ช่วงแรกก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับช่วงแรกก็ถือว่าเล่นดีอยู่ เอามาใช้ พี วี พี เล่น deck เร็ว deck burst ได้ แต่ว่าก็ยากที่จะใช้ต่อในตอนนี้นะครับ แล้วก็รอตัวใหม่กันไปนะครับสำหรับตัวอื่นที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ ลงไป B กันนะครับ ลงไป B กันในส่วนของเอ่อไม่อะผมให้ C เลยแล้วกันนะไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ปั้นไม่ได้ใช้เลยสำหรับหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนนะ ก็ยากเลยนะครับ ที่เหลือก็คงจะต้องไปลงอยู่ B กันให้หมดนะครับ อืมเนาะยาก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 คาโฮโนะคาโฮโนะผมให้อยู่ A คาโฮโนะเนี่ย ยังไงก็ต้องให้ต่ำกว่า charmy แล้วก็ให้ต่ำกว่ามิโมซ่านะครับ skill เนี่ยก็คล้ายๆกันแต่ว่าไม่ค่อยที่จะโหดใน พี วี พี เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า skill ที่มันสำคัญเนี่ยมันยังน้อยไปนิดนึงนะครับ ไปบวก Attack ซึ่งมันไม่จำเป็นสุดใน พี วี พี นะครับให้ A นะอธิบายไปรีวิวไปหมดแล้ว ส่วนเคียโตะก็ให้ A เหมือนกันนะครับ พี วี อี เนี่ยมันแรงดีครับ แต่ถ้าคุณมีไลอาร์แล้วไปให้ B ก็ได้นะ เพราะว่าคุณก็ไม่จำเป็นต้องปั้นถูกไหมครับ อืม แต่นี่ในกรณีคุณไม่มีใครเลยอ่ะ ก็เป็น A ตัวหัวหอกแบกตีได้ แต่ผมอยากจะให้ B มากกว่านะครับ ผมว่าคาโฮโนะก็มีประโยชน์ แต่ว่าเผื่อบางคนไม่มีไลอาร์นั่นเอง อืม ส่วนจักรพรรดิเวทมนต์อย่างจูเลียส อันเนี้ยต้อง double S skill มีประโยชน์ทุกอันแรงทุกอันนะครับ skill หนึ่งโคตรแรงแถมแหมตีไปติดสถานะต่างๆ skill สองตีปุ๊บโดนข้าม turn ใช้ skill สองไม่ได้มีโอกาสนั่นนี่นู่น ulti ก็แรงแรงตายก็เล่นเล่นต่ออีก turn ไม่ตายก็ติด stun มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก double S ตัว top ของเกมแน่นอนนะครับ อืม ที่เหลือเนี่ยก็ ยังไม่เข้าไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะจัด tier list ของผมแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบหรือสงสัยมีคำถามหรือเห็นต่างยังไงก็เม้นบอกได้ครับ อันนี้คือ ผมเล่นมาจนถึงจุดจุดนี้ นี่คือตัวที่ผมว่าผมจัด tier list ให้ได้เป๊ะที่สุดแล้วในความคิดของผมนะครับสำหรับ ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
の日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日君という希望という。